เอาเลยฮะกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับวันนี้เราอยู่เกม Minecraft อีกแล้วนะอยู่ Minecraft เอาชีวิตรอดนะฮะไม่ใช่นะฮะอยู่ใน Minecraft อะไรนะเซิร์ฟ Minecraft นะเป็นเซิร์ฟแนว WarZ เย่นะครับเป็นเซิร์ฟที่แบบ ผมชอบมากๆเลยนะครับแนว WarZ นะมันสนุกดี นะฮะซึ่ง วันนี้นะครับขอลงคลิปแค่คลิปเดียวพอเนาะก็ทำไมพี่เวฟลงคลิปเดียวกับพี่ทำไมพี่ลงคลิปเดียวทำไม อ๋อคือ กูเจ็บคอครับผมก็เลยแบบขอพักสักวันได้ไหม กูขอลงแค่คลิปเดียววันเดียว ขอแบบให้กูหายก่อนได้ไหม ก่อนที่กูจะตายไปก่อนนะฮะโอเคปะเดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกันดีกว่าครับ ก็เอาของมาเก็บก่อน ละตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดแอปเปิลแม่งมีเยอะซาดเอ้ยไม่เอาไปแค่ ไก่ดีกว่าแล้วก็เอานี้เก็บไว้ โอเคไปลุย ซุมเกิด เกิดไหนวะเนี่ย กินข้าวเสร็จนะฮะต้องมีเลอเป็นเริ่ม เฮ้ยทำไมกระสุนมันบินมาตรงนี้อ่ะ แสดงว่ามีคนอยู่แถวนี้แน่ๆเลย ฮัลโหล ใครวะ อย่าเพิ่งโผล่มานะกูกลัวนะเชี่ย <coughs> ของงดใช้เสียงแบบ มากๆสักวัน จะเป็นอะไรที่ กูอยากจะกราบพระคุณจริงๆเลย วันนี้ขอลงแค่คลิปเดียวก็พอแล้วอันนี้ก็เป็นเซิร์ฟ Minecraft สุดท้ายแล้วนะครับที่จะโปรโมท นะครับเดี๋ยวต่อไปก็จะไม่ค่อยโปรโมทเซิร์ฟแล้วแหละ เนาะก็จะเล่น Minecraft เป็นส่วนมากแล้วก็จะเล่นแบบแนวมินิเกมซึ่งแนวมินิเกมพี่ก็จะ อาจจะไม่ค่อยเล่นแล้วจะหาเป็นแบบสปอนเซอร์หลักมากกว่า เนาะทำไมพี่เว็บต้องสปอนเซอร์หลักด้วยครับ อยากได้ตังค์ไงสัตว์แล้วไงอ่ะ <laughs> เดี๋ยว กูอยากได้ตังค์นี่ ใครไม่อยากได้วะเฮีย ไม่อยากได้ดิกูจะมาซื้อเกมเอาไว้อัพคอมอย่างเงี้ย ไอ้บ้าเอ้ย ตบดีไหมเนี่ย ตังที่ทุกคนให้มานะครับที่แบบ เฮ้ยอันนี้ปืนอะไรวะ โอ้โห ตังที่ทุกคนให้มาแบบที่ให้โปรโมทมาโดยเฮ้ยคน เฮ้ยคนแหมคนอย่านะคน เดี๋ยวกูยังไม่ได้ตั้งตัวเลย โอ้โหพี่2 นิ้วเหรอพี่เล็กไปหรือเปล่าพี่ แม่ ว่าแล้ว เท่านี้ อ่อนด้อยมาก2 นิ้วกระจอกกระจอกเด็กอนุบาลยังแซง อะไรมันวะ โอ้ยเชี่ยแม่งเมื่อกี้ทำไมมันโหดจังวะเอาใหม่เอาใหม่ไม่ยอมแพ้ ไม่ยอมแพ้เว้ย กูเขาเรียกว่าไม่ใช่ไม่ยอมแพ้นะเขาเรียกว่าไม่เข็ดไอ้เหี้ย โอ้ยซอมบี้แม่งเยอะสัตว์ เอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ยยิงยิงเรียบร้อยครับ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยยิงจะเอ้ยทำไม เอ้ยเอ้ยเชี่ยมึงมาเยอะมาเยอะเกินไปละไปวิ่งไปดีกว่าครับ หาเมือง map นี้ชอบโอ้ค่ะ map นี้แบบชอบมากเลยนะถึงแม้มันจะเป็น map โล่งๆโง่ๆแต่ก่อนชอบมากเซิร์ฟอย่างเงี้ยตามหามาเนิ่นนานไม่คิดว่าเขาจะมาเป็นสปอนเซอร์ให้เราไว้ดีจัง ไปดีกว่า นะครับตอนนี้ก็ต้องการสปอนเซอร์หลัก นะครับร้านแบบ ตอนนี้อยากได้สปอนเซอร์มากเลยเนาะแบบร้านแบบ ขายอุปกรณ์ gaming gear อย่างเงี้ยแล้วก็ส่งมาให้เราใช้ฟรีอย่างเงี้ยโอ้โหแม่งแจ่มแมวซิ่งกระไร โอ้โหอยากได้แบบหูฟังใหม่ไม่ใหม่อ่ะเขาจะพอจะมีหรือเปล่าไอ้เหี้ย ชีวิตนี้กะจะไม่ซื้อแล้วนะฮะจะกะจะเอาโอ้โห กะจะเอาของฟรีอย่างเดียวเลย จุ๊บขอเอาก่อนละ เฮ้ย ใส่จุ๊บ นี่อะไรวะ น่าจะเป็นที่ฮิวนะโอ้ ตายอีกแล้วเหรอเดี๋ยว คนเมื่อกี้ป่าวะไม่ใช่ด้วยไอ้เหี้ยมึงของมาหลอกกู มึงหลอกให้กูตายไอ้ควายเอ้ย แม่งกูไม่ได้ไปหลงกลเลยเหี้ยมายืนไอ้เหี้ยอะไรวะไม่ไอ้เหี้ย เล่นยากเกินไปละเซิร์ฟเนี่ยฮะ ว่ามึงเล่นยากไปละไอ้พวกนี้ก็กูว่าแม่งต้องเอ็กเลแน่เลย มึงต้องเล่น mod ใช่ไหมพวกมึงอย่าตุ๊ดกันไป เห็นว่ากูเป็นผู้เล่นใหม่ก็จะแบบโหดกันเอ้ยซอมบี้เฮ้ยซอมบี้มีชุดเกราะเลยเว้ย เฮ้ย เอาไงเว้ย เอาไงควาย ไปเข้าไปในเมืองกันเห็นเมืองแล้ว โอ้โหบ้านหลังใหญ่ใหญ่โตเฮ้ย กระสุนมีเปล่าวะโอ้โหศูนย์แคลอรี่เต็มที่ทุกสามพัดเลย ไอ้เหี้ย โอ้โหเดินเข้ามาเป็นขโยงเดี๋ยวขอหาเข้าบ้านก่อน อุ้ยบ้านใครวะเนี่ย ถ้าทางจะรวย โอ้โหสร้างยังไม่เสร็จเลยเนี่ย สงสัยจะพังไปก่อน เห็นวะ ฮัลโหลมีใครอยู่ไหมนี่บ้านหลังนี้อ้าวเปิดไม่ได้ด้วย แล้วกูออกไงเนี่ย อ๋อออกได้ <laughs> ตกใจนึกว่าไม่ได้บ้าเอ้ย ตรงนี้มีอะไรไหม ไม่น่าจะมี เฮ้ยมีว่ะ ต้องมีของดิมาบ้านอย่างนี้มันต้องมีอยู่แล้วถูกป่าวะ กูอ้าวเชี่ยมันเงียบเลย แหมเต็มที่ความศูนย์ไม่มีหาเหวอะไรเลยเฮ้ยนี่ไง หุยอย่างน้อยก็มีปืนกระบอกหนึ่งว่ะ แต่กูไม่มีชุดยังไงกูก็ต้องตาย จุ๊บโอ้รถดับเพลิงมียาด้วย เฮ้ยรถดับเพลิงมียา คือแปลกๆมันแปลกๆรถดับเพลิงมียา เฮ้ยเอ้ยมือเอื้อมไม่ถึง เข้าด้านหน้าเอ้ยเอ้าใช่ประตูเข้าทางนี้เดี๋ยว จึ๊บอุ้ยได้อาหารนะครับโอเคอย่างนั้นก็ได้อาหารวะ สวัสดีซอมบี้ ในข่าวว่าเจ๊งกับเราอะไหนวะไปไหนแล้ว เออนี่เรียบร้อย ลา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  เดินในเมืองแบบชิลมาก แต่ไม่รู้ตัวเลยว่าตัวเองจะตายเมื่อไหร่ โอ้ยเชี่ยแม่งเกาะนี่แม่งเหมือนมันไม่ช่วยหาเหวเลย ลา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  กูขอกระสุนปืนได้ไหม ขอให้กูสักอันได้ไหม ขออันเดียวเถิด โอ้โห เฮ้ยนี่โอ้โหเชี่ยแม่งยิงติดไฟด้วยเดี๋ยว โอ้โหเชี่ยแม่งเดี๋ยว อ้าว ทำไมซอมบี้มาเยอะจังอะได้ยินเสียงปืนเหรอ เฮ้ยหรือว่ามีคนอยู่ข้างล่าง อะไรมึงจุ๊บเฮ้ยมึงมีคนอยู่ข้างล่างไงวะ เอ้ย คงไม่มีใช่ไหม คงไม่มีใครอยู่ข้างล่างใช่ไหม ไอ้เหี้ยกระสุนกูยิ่งหมดแล้ว อู้อย่ามาใกล้กูดิ เดี๋ยว อะไรแล้ว อะไรแล้ว โอ้โห ทำไมโลกนี้มันช่างอยู่ยาก เหลือเกิน มึงออกมากันเยอะจังวะ ฮะ ออกมาเอาโลกกันไงไอ้สัตว์เอ้ยออกมาเอาโลกกันไงวะ ทำไมออกมาเรื่อยๆเลยวะเดี๋ยว เอากูยอม กูยอมแล้วนะ อย่ามายุ่งกับกูนะ นี่ยิงแม่งเลย ไม่มีของโดดข้ามหัวครับ เราจะวิ่งเข้าไปดูครับในนี้มีอะไรโอ้โหเชี่ยแม่งเดี๋ยวโอ้โห เดี๋ยวมึงมาเยอะมึงมาจากไหนกันเนี่ย โอ้โหซอมบี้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  เฮ้ยได้หมวกเพชรว่ะ เฮ้ยลองซ่อนหน่อย มันมาเปล่าวะ มันมาเปล่าวะ เฮียโอ้โหแม่งหันหน้ามามองเลย แป๊บนึง เปลี่ยนหมวกก่อนแล้วกัน ไปเดินไปที่อื่นเถอะ แม่กูไม่อร่อยหรอกรู้ได้ไงว่ากูอร่อย ไปเถอะ พ่อซอมบี้จ๋า เราจะวิ่งผ่าฝูงซอมบี้นะฮะเราจะมี ยา ต้องเอาไว้ใกล้ๆมือหน่อยใช่ยาไหมไม่รู้วิ่ง ไอ้เชี่ยแม่งตายออกไปอย่ามาใกล้กูโอ้โหเดี๋ยว หิวเปิดกล่องขอปืนเชี่ยมึงมาเลยมึงมาเลยเว้ยมึงมาเลย มึงมาเยอะไปแล้วไอ้เชี่ยแม่งนี่ถล่มยิงมัน ยิงมันไอ้สัตว์ยิงมันยิงมันถล่มยิงมันให้ตาย โอ้โหกระสุนหมดทุกปืนละไอ้เชี่ยเฮ้ยกูลงตรงนี้ได้ด้วยแต่กูไม่ลงเว้ยกูไม่ใช่ตุ๊ด กูคือผู้ชายไอ้เชี่ยนี่ตบแม่งเลย เฮ้ยตรงนั้นมีกล่องครับตรงนี้มีกล่อง โอ้โหเอาปืนมา เฮ้ยใส่กระสุนโอเค อย่างนั้นกูได้ลูกกระสุนว่ะเอ้ยเว้ย ออกไปมาใกล้กู มึงด้วยอ้าวมึงด้วยนี่ เรียบร้อย เก็บหมด <laughs> บอกแล้วพี่เก่งเชี่ยโอ้โหเชี่ยเกือบตาย ซอมบี้มึงมาแต่ไหนเยอะแยะวะเนี่ย ไหนวะมีไหม ฮัลโหลเฮ้ยมี ปืนอะไรวะมี10โอ้ยเหี้ย SVD คืออะไรหนังโป๊เหรอ ไม่เอาทิ้ง อีบ้า นี่มีอะไรเชี่ยเงียบเหงา มึงเงียบเชียแม่ไม่มีอะไรให้กูสักอัน โอ้โหอย่างน้อยก็ เฮ้ยไอ้เชี่ยเฮ้ยจะโอเคลงทีละชั้น อ๋อเชี่ย โอ้โหวิธีการลงกูนี่เบสิกมาก ไปเว้ย ว้าฮ่าฮ่ากูบอกแล้วกูเก่ง มึงไม่ยุ่งกับกู เดี๋ยววะ ชึบชึบเอาอันนี้คืออะไรวะ โอ้โหนี่ดีกว่าเอาควานดีกว่า โอเคใส่ลูก ไปเว้ย สวัสดีซอมบี้กูจะ ตดโซโล่พวกมึงเอง นี่นี่ นี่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 ยิงอย่างรัวๆยิงอย่างรัวๆนี่เป็นไงล่ะเอออย่ามาข้างๆดิ มาเข้ามาข้างในกัน อุ้ยเชี่ยได้ชุดเกราะเพชรแล้ว ไอ้กาดมัน ชุดเกราะเพชร ยิงแม่งเลย อัดหน้า อัดให้เต็มเชีย แม่ อะไรของมึงซอมบี้ ฮะฮะ ฮะอะไร ฟาดด้วยปืน มียาครับแล้วก็ตอนนี้เราได้ชุดเพชรมาแล้วเนาะ ก็น่าจะถึกอยู่แหละ แต่ว่าเราอยากได้ปืนแบบ เปิ้งนัดเดียวหลับอ่ะมีปะวะ แบบนัดเดียวไปหวันเลยอย่างเงี้ย เฮ้ยจุ๊บนี่ไง โอเคเก็บถ้ากูลืมเซิร์ฟนี้นะกูโดนด่ายับแน่นอนตอนแรกกะจะลืมแล้วแหละไอ้เชี่ยนึกว่าหมดเซิร์ฟโปรโมทละ เอ้ยนี่ไงยังมีอยู่ อุ้ยมีปืนว่ะ เอาไว้ใช้เล่นหน่อยแล้วกัน MC M4 เหรอ M4 เฮ้ยอยากใช้ M4 ว่ะ นี่ไปไหนเนี่ย อ่านป้ายหน่อยโอ้โหเหี้ยภาษาอังกฤษอ่านไม่ออกเลย เดี๋ยวกูไปทางอื่นดีกว่ามั้งไปทางนี้แหละอ่ะเสี่ยงโชค เดี๋ยวเสี่ยงโชคนะฮะ เราทำการเสี่ยงโชคกันโอ้โหมีชุดเพชรอย่างเท่บอกเลยเดี๋ยวถ้าตกตายมาไอ้เชี่ยกูจะขำให้ ไม่เป็นไรหรอกมั้ง เราเก่งเชี่ย เราเก่งตลอดแม่กูเก่งกูเก่งตลอดเลย ไอ้บ้าเอ้ยเก่งทุกที อะไรวะเนี่ย เซิร์ฟเรามียศ และ ยศตายของไม่ตก ขายเป็นวันโอ้โหเชี่ยแม่งมียศตายของไม่ตกด้วย เซิร์ฟมึงจะโอ้ยเจอ safe zone เย่ safe zone จ๋าพี่มาแล้วจ้ะไปอยู่ในจ้ะขยับมาใกล้ๆ เข้าไปชึบอ่ะ อย่าบอกนะมันยิงกันได้อย่าบอกนะ กูเจอคนแล้วแม่งยิงกูตาย เฮ้ยไม่มีอยู่ดีได้ปืนมา เฮ้ยปืนกระสุนหมดแล้วทิ้งไปมาทำไมเล่า นี่อันนี้เอาทิ้ง เอาทิ้ง เมื่อกี้กูหยิบปืนผิดหรือเปล่าทิ้ง มาในที่สุดเราก็มาถึง safe zone แล้วนะฮะ ก็โอ้โหอยู่ใกล้ๆแถวนี้เลย แล้วเราจะออกจาก safe zone ยังไง เอาของมาเก็บพี่เอาชุดเพชรมาเก็บ เสียดายเสียดายเสียดายต้องมาเก็บไปลุยต่อ โอเคตรงรถบัสจะเป็นที่สุ่มเกิดหรือเปล่าไม่รู้อ้าวอ๋อกลับ spawn แล้วเหรอเดี๋ยวเราไปสุ่มเกิดใหม่มันจะได้ไปสุ่มเกิดที่ไหนไอ้เหี้ยมึงมีคนว้าไปเมื่อกี้ สุ่มเกิด ชึบ อ้าวเหี้ยเกิดที่เดิมเลย <coughs> ไอ้เหี้ย เสลดติดคอ ต้องขอโทษด้วยนะครับ เพราะช่วงนี้นี่แบบไม่สบายมากๆเลยนะครับ ไปดีกว่าครับ เมื่อกี้ ลูกกระสุนใช่ไหม สงสัยจะมีคนมาแถวนี้ใช่ไหม กูจำได้เลยกูตายแถวนี้ใช่ไหมเดี๋ยว ใช่ไหมวะ ใช่เมืองนี้หรือเปล่าที่เราหลับ น่าจะใช่แหละโอ้ใช่เลยกูว่าใช่เลยชัดเลยแม่ชัด ชัดแจ่มแมวซะยิ่งกระไร เอาแล้วนะเฮ้ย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 ปฏิโทโทถังนี่มันอะไรไฟไหม้อยู่บนภูเขาอะนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พอจะมีคนไหมแถวเนี้ยเฮ้ยเดี๋ยวเอานี่มาไว้ใกล้ๆมือหน่อยเฮ้ย คนจ้าได้ยินไหมว่าโอ้โหชิบมึงกูได้ชุดเพชร แล้วก็เอาหมวกมา โอเคอย่างน้อยเราก็มีชุดเพชรวะ ชุบชุบเอาเก็บมาหมดเลย เอาไว้เอาไว้ มาเด้ คนมาเด้มึงมาเด้คน ไอ้คนกูกลัวมึงที่ไหนไอ้คน กูมีชุดเพชรแล้วกูมี M4 ด้วยนี่ยิงขู่ยิงขู่ ยิงกาดให้เมืองรู้ว่ากูมีปืน กูมีปืนนะเว้ยเชี่ยเมืองเงียบจังวะ คงไม่ออกมายิงกูใช่ไหม แน่คงไม่ออกมา ดีแล้วไม่ต้องออกมาหรอกกูกลัวความจริงเซิร์ฟนี้มี texture pack ให้นะแต่ว่าผมไม่กดเอาเพราะว่าผมไม่ชอบเท่าไหร่ เฮ้ยได้ดาบโอ้โหดาบเพชรอ้าวเชี่ยมีดาบตกตรงนี้ ใช่ตรงที่เราตายไหมวะ เดี๋ยว กูเสียวเดี๋ยวมันใช่ตรงที่เราตายใช่ไหม นะกูกลับมาที่เดิมเลย ไหนคนไหนมาฆ่ากูตอนนั้นอ่ะ โอ้เดือนึกว่าเก่ง นึกว่าจะเก่ง ไหนวะ ไม่เห็นมีเลยอ่ะ เฮ้ยโอเค เฮ้ยป้ายอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวไปอ่านก่อนอ่านไม่ออกอีกละไอ้เหี้ยภาษาอังกฤษ อ่ะกูเลี้ยวขวาหน่อยก็ได้เลี้ยวขวาดีกว่า ไปไหนเนี่ย โอเคอ่านออกละแปลว่าไปข้างหน้า <laughs> มันแปลว่าไปข้างหน้า ไอ้เหี้ยมึงจะทำโค้งทำไมวะมึงไม่ทำตัดไปเลยวะโอ้ยไอ้เหี้ยมัน สมองไปหมดละ เฮ้ยเจอเมืองว่ะ เมืองนี้มีอะไรดีปะเนี่ย ฮัลโหล วันนี้ขอลงแค่คลิปเดียวเนาะที่บอกไปไอ้เชี่ยแม่งเจ็บคอ เฮ้ยไอ้เชี่ยแม่งมีเลเวลตกตรงนี้ด้วยครับ โหเต็มเลย แสดงว่าเมืองนี้ เฮ้ยนั่นไงกูว่าแล้ว กูว่าแล้ว มันต้องมีคนกูว่าแล้ว คนจ๋า ขอฆ่าเจ้าลืมได้หรือไม่ เฮ้ยโอ้โหแม่งมันเอ็กเลแน่นอนครับ ว่าแม่งเอ็กเลแน่นอนอ่ะ อีกแล้ว โอ้โหเลยวะ เกลียดจังเลยพวกเอ็กเลเนี่ยฮะ กูขึ้นไปกูต้องตายแน่นอน เฮ้ย อย่าเข้ามานะมึง อย่าเข้ามานะมึงกู กูอยู่อย่างเงี้ยมึงเข้ามาดิมึงเข้ามาดิ กูยิงให้ไส้แตกเลยมึง โอ้ย โอ้ยเหี้ย ดี <laughs> ดี นาย XALV เหรอ ทำไมเห็น กูต้องถามก่อน มันเอ็กเลอ่ะท่านผู้ชมครับ มันขี้โกงอ่ะมันเอ็กเลอ่ะ เจอตัวมันละโอเค ไอ้เหี้ยพ่อมึงตาย โอเคฮะก็อย่าลืมนะครับเซิร์ฟนี้นะครับบอกเลยโปรเยอะชิบหายไอ้สัส นะก็อย่าลืมเข้ามาเล่นกันด้วยนะก็เป็นเซิร์ฟสุดท้ายแล้วที่ผมจะโปรโมทนะฮะก็ขอไม่โปรโมทเซิร์ฟอีกแล้วแหละ โอเคไปละถ้าจะโปรโมทก็น่าจะนานๆทีนะจ๊ะ โอเคเดี๋ยวเซิร์ฟนี้ไว้แค่นี้ก่อนละกันนะฮะเดี๋ยวคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนละกันก็อย่าลืมกดติดตามหรือกด Subscribe กันด้วยนะจ๊ะโอเคไปละนี่ที่อะไรนะ AFK มีไว้เพื่ออะไรกูทำหน่อย มีไว้เพื่ออะไร นี่คืออะไรเนี่ย อะไรวะเนี่ย GC โอ้มี GC ด้วย ว้า เท่ซะไม่มีอ่ะ GC กู